สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ เข้าสู่ระบบ Automate Income ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ ยุคหน้าจะแข่งขันกัน ดุเดือดมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ และสิ่งสำคัญมาก ๆ เลยที่หลีกหนีไปยากมาก ๆ นั่นคือการสร้างแบรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปนะครับที่เข้าทำธุรกิจก็ต้องมีแบรนด์ของตัวเองนะครับ และก็หากเป็น Product สินค้าระดับโลกนะครับ ก็มีแบรนด์ของตัวเองเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาที่ต้องการที่จะ สร้าง ตนเองขึ้นมานะครับ ให้คนอื่นได้รู้จักและได้รับรู้นะครับ ก็จำเป็นจะต้องมีแบรนด์จุดยืนของตัวเองขึ้นมาด้วยกันทั้งนั้นนะครับ และนี่ก็คือเป็นจุดสำคัญนะครับสำคัญมากๆเลยที่เราจะพูดกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เห็นส่วนผสมนะครับในการที่จะสร้างแบรนด์และแบรนด์ที่เรากำลังจะสร้างนะครับ ต้องเป็นคุณภาพระดับโลก world class นะครับ และสิ่งที่จะทำตรงจุดนั้นได้นะครับจำเป็นมาก ๆ เลยในการที่เราจะต้องมีความรู้ในการที่จะยกระดับตัวเองไปถึงจุดนั้นนะครับ และทำให้มีศักยภาพมี value มีคุณค่าในการที่จะสร้าง มูลค่านะครับ เม็ดเงินที่สูงกว่าปกติทั่วไปในระดับ average ทั่วไปนะครับ เราจะดึงศักยภาพของตัวเองให้มีคุณภาพ สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ และก็ สามารถที่จะทลายกำแพงนะครับ ขึ้นไปจากสเกลของเม็ดเงินที่ระดับสูงนะครับ เขามีวิธีการในการที่จะสร้างแบรนด์ขึ้นมานะครับ และกระบวนการต่อไปนี้นะครับ ให้นำ สมุดปากกานะครับ เตรียมจดนะครับ แล้วก็ดูให้หมดคลิปวิดีโอนะครับ จะได้ คุณค่านะครับมากยิ่งขึ้นและนำไปปรับประยุกต์ใช้นะครับ เดี๋ยวผมมาเริ่มกันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของตัว branding นะครับในการที่จะสร้างแบรนด์ขึ้นมานะครับ โดยปกติเนี่ยครับคอนเซ็ปต์ก็คือบุคคลทั่วไปที่ทำงานอยู่ หรือคนที่อยากจะทำเงินผ่านระบบออนไลน์นะครับ เราจำเป็นต้องกระตุ้นตัวเอง โดยสร้างตัว branding ขึ้นมานะครับ หากเราไม่สร้าง branding ขึ้นมาแล้วนะครับ เหมือนกับเราอยู่หลังห้องแล้วก็นั่งเงียบๆอยู่คนเดียวมุมมืดโดยที่ คนอื่นไม่รับรู้เลยนะครับ ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดเม็ดเงินนะครับ ในสเกล ที่ ต่อเนื่องและสูงขึ้นได้ เพราะว่าเงินวิ่งจาก ไหนครับ วิ่งจากคนอื่นเข้ามา เพราะฉะนั้นในการที่จะสร้างให้คนอื่นมีความน่าเชื่อถือในตัวเราหรือ trust นะครับ เราจำเป็นต้องกำหนดจุดยืน มีพันธกิจ และมี mission อย่างชัดเจนมากๆนะครับ เอาละครับ คราวนี้เรามาว่าที่เป้าหมายเราก่อนนะครับในการสร้างแบรนด์ทำไมต้องสร้างแบรนด์ตรงจุดนี้แล้วก็ทำไมต้องรู้ส่วนผสมตรงจุดนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นการแข่งขัน ไม่ใช่ท้องถิ่นเท่านั้นนะครับ เรากำลังแข่งขันกับใครไม่รู้ที่ อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นศักยภาพในการที่จะยกระดับขึ้นมานะครับ เราจำเป็นต้องรู้เหมือนกันว่าเขาใช้ส่วนผสมอะไร ในการที่จะสร้างแบรนด์ระดับ World Class ยกตัวเองขึ้นให้มีคุณค่าระดับ World Class ขึ้นมานะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของ Element นะครับ ส่วนประกอบทั้งหมดนะครับ มีอยู่ 9 องค์ประกอบที่เราต้องศึกษาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับ ในส่วนที่ 1 เราจำเป็นต้องสร้างตัว brand name ขึ้นมานะครับ ตัว brand name นะครับ เดี๋ยวให้เห็นทีละ step ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัว brand name ตัว brand name เนี่ยนะครับ เหมือนกับชื่อของเรานะครับ เหมือนผมเองสร้างตัวระบบตัว AUTOMATED INCOME นะครับ ซึ่งเป็นตัวรับในการที่จะเชื่อมต่อจากพิทักษ์ AI นะครับ พิทักษ์ AI หรือโค้ชต้นนะครับ เป็น brand name นะครับ เพราะฉะนั้นในการสร้าง brand name ตรงนี้เราจำเป็นต้อง มีรายละเอียดนะครับ ในการที่จะ สร้างตัว ภาพแบรนด์ขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นตัวชื่อนะครับ ชื่อของเราเนี่ยนะครับ แล้วผูกเชื่อมต่อกับสิ่งที่เราถนัดรักชอบเข้าไปนะครับ และก็สามารถที่จะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยนะครับ ปรากฏชัดเจนขึ้นมาได้ว่า สิ่งนี้คือสิ่งที่เราจะโฟกัสเข้าไป และสิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นจุดยืนของเรานะครับ เพราะฉะนั้น brand name เนี่ยตรงนี้สำคัญมากๆในการที่จะตั้งชื่อเป็น step แรกนะครับ step ที่ 2 เราก็ต้องสร้างตัวโลโก้ของเราขึ้นมาตัวแบรนด์โลโก้ของเราขึ้นมานะครับ ซึ่งจะมีตัวถ้าให้ เป็นระดับที่ มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับ ควรใช้ตัว Signature ตัวนี้นะครับ ในการที่จะสร้างตัวแบรนด์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ระบุชัดเจนเป็นอัตลักษณ์ไปเลยว่า นี่คือตัวตนของเรา คนอื่นจะมาก๊อปปี้ยากมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นอัตลักษณ์ตัวตนของเราว่าคนนี้ถนัดด้านนี้ชอบด้านนี้ แล้วเขาคนนี้เก่งเรื่องนี้ นะครับ บางคนเก่งเรื่องโยคะ บางคนเก่งเรื่อง การขาย บางคนเก่งเรื่อง การสื่อสาร บางคนเก่งเรื่องการทำสมาธิ บางคนเก่งเรื่องในการที่จะ โน้มน้าว บางคนเก่งเรื่องการ พัฒนา ทางด้านการศึกษาต่างๆเห็นไหมครับเยอะแยะหลากหลายมากมายเลยแล้วเราจะให้ผู้อื่นเนี่ย เห็นภาพตรงจุดนั้นได้ยังไง ตรงนี้เป็นรหัสเคล็ดลับที่เราจำเป็นต้องปูพื้นฐานกันก่อนที่จะเข้าไปในโลกออนไลน์นะครับหลายๆคนกระโดดเข้าไปเลยโดยไม่มีกระบวนการศึกษาตรงนี้เลยนะครับสุดท้ายปลายทางแล้วก็ต้องมากลับมาวางระบบกันใหม่อยู่ดีนะครับและนี่คือระบบที่ผมอยากให้ทุกคนนะครับวางพื้นฐานอย่างถูกต้องตั้งแต่แรกเลยนะครับและจะทำให้เราเนี่ยก้าวไปอย่างมั่นคงมากๆนะครับแล้วก็พร้อมไปรองรับเม็ดเงินสเกลสูงนะครับ ดังนั้นโลโก้ มันควรจะเป็นสิ่งที่ สร้างจุดที่พรีเมียมนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มี signature กำหนดเลยเนี่ยว่าเป็น signature ของเรานะครับและเป็นตัวตนของเรานะครับจะทำให้คนอื่นเนี่ยก๊อปปี้ยากมากๆนะครับ ข้อต่อไปข้อที่3นะครับก็คือตัวบก Product Package ตรงนี้เราต้องเรียนรู้กันนิดนึงในการที่จะสร้างตัว Product ขึ้นมาซึ่งผมโฟกัสไปตรงจุดที่เป็นดิจิตอลนะครับสร้างตัวแพ็กเกจออกมานะครับและจะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นในการที่จะส่งผ่านตัว Product ตัวนี้นะครับให้ผู้คน ได้เข้าถึง แบรนด์ของเรามากยิ่งขึ้นนะครับเหมือนที่โค้ชต้นสร้างขึ้นมาก็คือเป็นระบบอัตโนมัติระบบอัตโนมัติก็จะมีขั้นตอนในการ set up ระบบว่าระบบอัตโนมัติออนไลน์เนี่ยทำยังไงล่ะวิธีการทำยังไงดึงศักยภาพของตัวเองขึ้นมายังไงแล้วสร้างหน่วยธุรกิจแวดล้อมสิ่งที่เป็นตัวตนของเราเนี่ยยังไงมีขั้นตอนลำดับ 1 2 3 ยังไงนะครับซึ่งจะเป็นตัว Product Package ตรงนั้นก็เลยดีไซน์ขึ้นมานะครับเป็น Digital Product ในระดับต่อไปเนี่ยตัวรูปนะครับตัวรูปสำคัญมากๆเลยในการที่เราต้องใช้รูปที่มันดูพรีเมียมนิดหนึ่งนะครับในการที่จะสื่อสารออกไปนะครับจะทำให้ผู้คนมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับและก็สีนะครับสีมีความสำคัญมากๆในการที่จะสื่อสารออกไปนะครับนี่ผมไม่เห็นภาพกว้างนะครับที่ ระบุ ภาพ สีนะครับสัมพันธ์กับการที่เราจะซื้อเขาจะซื้อนะครับแล้วก็ให้ความสนใจนะครับก็จะมีหลายระดับจะเห็นว่าแบรนด์เนี่ยเยอะมากเลยนะครับในการที่ ใช้ประยุกต์สีที่เหมาะสมนะครับกับแบรนด์ต่างๆนะครับเริ่มตั้งแต่สีออกสี balance นะครับออกสีเทานะครับก็จะเห็นว่ามีทั้ง Nike นะครับ Apple นะครับก็จะใช้โทนสีอย่างนี้ Honda เห็นไหมครับก็จะมีลักษณะสีโทนสีเทาออกมานะครับเป็น balance ถ้า peaceful นะครับ ตรงนั้นจะเป็นสีเขียวสีเขียวนะครับมันจะบ่งบอกทางด้านสุขภาพเรื่อง health ด้วยเหมือนกันนะครับก็จะมีแบรนด์อยู่เยอะเหมือนกันในการที่จะใช้สีเขียวในการที่จะสื่อสาร ตรงนั้นออกมานะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็น trust แสดงถึงstrength นะครับคือความแข็งแกร่งของแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว HP เองนะครับ Dell Computer ไม่ว่าจะเป็นตัว WordPress นะครับแล้วก็ รายละเอียด ที่ใช้สีออกสีฟ้านะครับ Oral B นะครับก็จะส่ง ผ่านนะครับความมั่นใจนะครับความแข็งแกร่งของแบรนด์คือ trust นะครับ หากเราใช้สีออกสีม่วงนะครับสีม่วงจะบ่งบอกถึง creativity คือความคิดสร้างสรรค์นะครับซึ่งตรงนี้แบรนด์ที่ปรับประยุกต์ใช้เช่น Yahoo อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีแบรนด์ที่ ใช้ตัวสีม่วงนะครับในการกำหนดโลโก้ออกแบบดีไซน์นะครับเพื่อที่จะนำเสนอ ความคิดสร้างสรรค์นะครับอีกเยอะเลยนะครับ ดูรายละเอียดที่แสดงอยู่ตอนนี้นะครับแล้วส่วนของแบรนด์ที่สร้างด้วยสีถัดไปก็คือสีแดงนะครับ สีแดงเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงความตื่นเต้นนะครับexcite นะครับเช่นโคคาโคล่าเนี่ยนะครับใช้ตัวแบรนด์สีแดงนะครับ CNN นะครับมีอะไรให้ตื่นเต้นดูอยู่ตลอดเวลานะครับเอวิสนะครับแล้วก็มีแบรนด์ระดับโลกนะครับที่ใช้สีแดงในการที่จะสื่อสารนะครับบ่งบอกถึงความตื่นเต้นเร้าใจตรงจุดนั้นนะครับซึ่งเราสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้กับแบรนด์ตัว personal brand ของเราเองได้นะครับแล้วก็ในส่วนของโทนสีส้มนะครับจะบ่งบอกถึง friendly นะครับความเป็น friendly และมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะครับและแบรนด์พวกนี้ก็จะ ส่งผ่านนะครับความมั่นใจนะครับและความเป็น เพื่อนนะครับในการที่จะ เข้าหากลุ่มลูกค้านะครับเหมือนแฟนต้านะครับแล้วก็กราฟนะครับมีรายละเอียดของการใช้สีออกสีส้มนะครับเข้ามา และอีกสีหนึ่งก็คือสีเหลืองนะครับสีเหลืองก็จะเป็นสีของ optimism นะครับตรงนี้เช่น UPS นะครับ UPS แล้วก็ Shell นะครับแล้วก็Hertz นะครับ Nikon นะครับ และยังมีแบรนด์อื่นอีกมากมายนะครับลองไปปรับประยุกต์กับสไตล์ของตัวเองในการที่จะสื่อสารแบรนด์ตรงนั้นออกไปนะครับ จะนำมาซึ่ง ความสัมผัสได้นะครับในเชิง อารมณ์นะครับซึ่งเป็นไกด์ในเชิงอารมณ์ที่จะทำให้ลูกค้าเราเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาสัมผัสตรงจุดนั้นได้ว่าเรามี การส่งผ่าน emotion อะไร ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะเข้ามาสู่ตัวเว็บไซต์หรือตัว Hub Base นะครับจะออกโทนสีในลักษณะที่เราต้องการสื่อสาร นะครับต่อไปก็จะเป็นตัวรายละเอียดของตัว แบรนด์ Hub นะครับเมื่อเราสร้างตัว ระบบภาพนะครับสีเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องสร้างตัว Hub ขึ้นมาตัว Hub นะครับมันจะต่างจากเว็บไซต์รุ่นเก่าๆแล้วนะครับจะมีกระบวนการระบบ sales process อยู่ในนั้นนะครับเหมือน sales funnel sales process ระบบติดตามอัตโนมัตินะครับจะถูกผสมผสานเข้ามาอยู่ใน Hub นะครับซึ่งของเราจะเป็นการสร้างตัวระบบ Smart Base ขึ้นนะครับซึ่ง Advanced มากกว่าในอดีตที่ผ่านมาในการที่จะทำธุรกิจออนไลน์ ซึ่งหากทำธุรกิจออนไลน์กันแล้วคนทั่วไปเมื่อก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีคิดอยู่เยอะนะครับในการที่เราทำออนไลน์เนี่ยบอกเปิดเว็บไซต์แล้วกัน มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เว็บไซต์เนี่ยเป็นตัวเหมือนโบชัวแค่นั้นเอง แต่ทำยังไงให้เราติดตามคนที่เข้ามาในระบบ Hub Base ของเรานะครับให้มีความ smart มากยิ่งขึ้นระบบสามารถที่จะใช้ตัว AI เข้าช่วยในการ Auto Response ตอบโต้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องมีระบบที่ Advanced มากยิ่งขึ้น นั่นคือตัวระบบ Smart Base นะครับ ซึ่งเรา set up ระบบตรงนี้กัน เพื่อทำให้เกิดแบรนด์ที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ และก็มีศักยภาพสูงมากยิ่งขึ้นในการที่จะยกระดับไปจับเงินอีกระดับหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวกระบวนการของ Traffic Network นะครับ Traffic Network นะครับ เราก็ต้องเรียนรู้กันนิดหนึ่งว่า ในการที่จะสร้างดึงผู้คนเข้ามาซื้อ Product สินค้าต่างๆนะครับ จะเชื่อมต่อไปที่ไหนยังไงลำเลียงผู้คนจากที่ไหนอย่างไรเข้ามานะครับ เหมือนที่ดูใน YouTube ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว traffic ส่วนหนึ่งในการที่เราใช้วิดีโอ ในการที่ สื่อสารทำความเข้าใจกับผู้สนใจนะครับ และดึง traffic เข้าสู่กระบวนการ sales process ก็คือเข้าสู่ Smart Hub แล้วก็ Convert ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อไปยังสัมมนา แล้วก็ปิดการขายต่อหลังจากนั้นหากเขาสนใจนะครับ และนี่คือกระบวนการที่ถูกต้องที่เราจำเป็นต้อง set up ระบบกัน แล้วมีผลมาก ๆ เลยนะครับว่าแบรนด์ที่เราสร้างเนี่ยมันจะสอดคล้องและสอดรับ กับตัวรายละเอียด process มากน้อยขนาดไหน ซึ่งต้องเซตระบบกันอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ข้อต่อไปนะครับ จะเป็นในลักษณะของเมื่อ ผู้คนเข้ามาจาก ตัว traffic แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google หรืออาจจะเป็นตัวสื่อโซเชียลมีเดียอื่นนะครับ เข้ามาแล้วจะเห็นว่าผู้คนเนี่ยนะครับจะให้ข้อมูล Data ไว้นะครับ ซึ่งมีระบบตรงนั้นนะครับ ในการที่จะวางระบบในการที่จะ capture data ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือการติดต่อ รายละเอียดนะครับจำเป็นมาก ๆ ในการที่จะทำให้ตัวระบบ Auto Response เดินทางติดตามส่งคุณค่าเพื่อจะ warm up ความรู้ของผู้คนในระดับที่สูงมากยิ่งขึ้น เพราะคนจะไม่ซื้อสินค้าหรือบริการในช็อตแรกนะครับ หากซื้อก็ถือว่าโชคดีมาก ๆ แล้ว โดยปกติแล้วจะยังไม่ซื้อนะครับ ก็จะต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งว่ามันคืออะไร แล้วเขาได้ประโยชน์อะไร และทำไมเขาต้องซื้อด้วยนะครับ ซึ่งหากเราสื่อสารตรงนี้นะครับ อย่างเป็นขั้นตอนระบบ sales process จะทำงานแบบอัตโนมัติ เมื่อระบบ sales process ทำงานแบบอัตโนมัติ แล้วสิ่งที่เขาจะได้คือความรู้ที่มากยิ่งขึ้น เมื่อความรู้มากยิ่งขึ้น จะทำให้เขาเหล่านั้นเนี่ยนะครับ สามารถที่จะซึมซับ คุณค่านะครับได้สูงมากยิ่งขึ้น และสามารถที่จะ convert เป็น การปิดการขายตามมาในอนาคตนะครับ ซึ่งต้องศึกษาทำความเข้าใจกันนิดว่าตัวรายละเอียด sales process ทำงานยังไงนะครับ ไม่ใช่เฉพาะคอนเทนต์อย่างเดียวยังมีรายละเอียดตัวอื่นนะครับ ในการที่จะผสมผสานตามเข้าไปด้วย เพื่อจะให้ได้ส่วนผสมที่กลมกล่อมและก็ได้ส่วนผสมที่ยอดเยี่ยมมีรสชาติที่ยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่คือกระบวนการของ Data Management นะครับ และแน่นอนตัววิดีโอเป็นส่วนที่สำคัญมาก ๆ ที่เราต้องเรียนรู้แล้วละครับ หลายๆคนไม่กล้านะครับ ซึ่งผมก็เคยมีประสบการณ์ตรงนั้นมาก่อนนะครับ ที่จะยกตัวคลิป สร้างตัวคลิปผ่านตัวระบบมือถือนะครับอัดวิดีโอตัวเองนะครับ เราจำเป็นต้องฝึกครับ เพราะว่าโลกต่อไปนะครับมันจะเป็นการค้นหาผ่าน ไม่ว่าจะเป็นมือถือเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Google เองมีการ search มีการค้นหา YouTube ต่างๆนะครับ เยอะมาก ดังนั้นเนี่ย เราก็จำเป็นต้องยกตัวเองพัฒนาศักยภาพตัวเองขึ้นไปอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะครับ เมื่อคนไปอยู่ที่ไหนเม็ดเงินจะพุ่งไปตรงจุดนั้นนะครับ ดังนั้นกระบวนการในการฝึกทักษะตัวเอง ในการอัดคลิปวิดีโอของตัวเองเนี่ย สำคัญมากๆเลย และหากเราปฏิเสธตรงจุดนี้เหมือนกับเราจะปฏิเสธเม็ดเงินนะครับ เราไปนั่งมุมมืดแล้วไม่สนใจใครเลย แต่ฉันอยากได้เงินเยอะ ซึ่งมันไม่สอดคล้องนะครับกับหลักการที่จะทำให้เกิดเม็ดเงินมูลค่าสูงขึ้นมานะครับ ดังนั้นเราจำเป็นต้องฝึกกันนิดหนึ่งในการที่จะสร้างตัว skill ของวิดีโอคลิปขึ้นมานะครับ ยิ่งเราพูดเยอะๆนะครับ ยิ่ง สื่อสารข้อมูลเยอะๆ สร้างคุณค่าเยอะๆนะครับ ผลลัพธ์มันก็จะเกิดกับตัวของเราเอง ในการที่จะพัฒนาศักยภาพหนีจากคน ระดับ ทั่วไปนะครับ ที่มีความรู้ระดับทั่วไปนะครับ สูงมากยิ่งขึ้นเมื่อเราสูงมากยิ่งขึ้นนั่นหมายความว่าเม็ดเงินพร้อมจะวิ่งทะยานเข้าสู่กระเป๋าของผู้คนที่ยกระดับคุณค่าสูงมากขึ้นนะครับ และต่อไปนะครับข้อที่ 9 ก็คือ ตัว Product นะครับ ซึ่งเมื่อเราสร้างตัวแบรนด์เรียบร้อยแล้วนะครับ มันต้องมีวิธีการคือ method วิธีการในการที่จะทำให้เกิดเงินขึ้นมาตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็คือ Product ที่เราจะสร้างเป็น Digital Product ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น Digital Course เองนะครับ หรือการเชื่อมต่อ Affiliate ไปยังตัว Product ต่างๆ ที่เป็นทั้งตัวดิจิทัลที่อยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะครับ หรืออาจจะเป็นตัว Physical เป็น Product สนับสนุนในการที่จะ เข้าสู่ตัวหลักนะครับ มันก็จะสามารถสร้างเม็ดเงินได้อย่างต่อเนื่องนะครับ และในขณะเดียวกันมันก็ขยายตัว community ของเราไปด้วยนะครับ หากเรามี Product Line มากยิ่งขึ้นนะครับ และเชื่อมต่อไปยังตัว Affiliate Link ต่างๆ มากยิ่งขึ้นนั่นก็หมายความว่าโอกาสมันจะเปิดนะครับ และทำให้เกิดเม็ดเงินเนี่ยวิ่งเข้ามาหลายเส้นทางเป็น multiple stream เข้ามา กระบวนการพวกนี้ทั้งหมดนะครับ เราสามารถวางระบบจากจุดเริ่มต้นก็คือ branding ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ตัวระบบ Smart Base คือ Sales Process ที่เป็นระบบอัตโนมัติเข้ามาผสมผสาน แล้วเราจะเห็นภาพนะครับ ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ว่าเราทำงานได้น้อยลง ทำงานน้อยลงนะครับ ในขณะที่ผลลัพธ์เม็ดเงินสูงมากขึ้น แล้วก็โตแบบ exponential ขึ้นนะครับ วิธีการนี้นะครับ ผมอยากให้ฝึกนะครับด่วนเลย เพราะโลกตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนเร็วมากนะครับ หากเราตกขบวน หากเราปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับ แล้วปฏิเสธในการที่จะเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์นะครับ แล้วอัดคลิปวิดีโอของตัวเองให้ได้นะครับ คนนั้นยากมากในการที่จะปรับเข้าสู่โลกยุคใหม่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ทำให้เม็ดเงินนะครับ สูงมากยิ่งขึ้นจะยากมากๆ แต่หากเขาปรับตัวแล้วสามารถที่อัดวิดีโอ สื่อสารแบรนด์ของเขาเองออกไปนะครับ ตัวตนของเขาเอง signature ของเขาเองที่คนก๊อปปี้ไม่ได้นะครับ คนอื่น เพราะมันมีหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นที่เป็นตัวตนของคุณนะครับ หากเขาปรับตัวเองตรงนั้นได้ นั่นก็หมายความว่าเม็ดเงิน พร้อมที่จะวิ่งเข้ากระเป๋าเขาทันทีนะครับ เคล็ดลับก็เป็น simple ง่ายๆนะครับ เราจำเป็นต้องสื่อสารให้คนอื่นมีความมั่นใจนะครับ และ trust เราด้วยเหมือนเราจะซื้ออะไรสักอย่างนะครับ บางครั้งแบบไม่รู้เลยตัวตนคนนั้นเป็นใครใครก็ไม่รู้นะครับ จะขายอะไรให้เราก็ไม่รู้นะครับ มันก็ยากนะครับ ที่จะทำให้เรา ซื้อสินค้านั้นหรือโอนเงินนะไปให้คนคนนั้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจำเป็นจะต้องสร้างแบรนด์ของเรานะครับ แล้วสื่อสารคุณค่าให้ผู้คน และผู้คนนะครับ ที่สนใจในสิ่งเดียวกับที่คุณสื่อสารนะครับ ก็จะเริ่มทยอยเข้ามาหาคุณด้วยแบรนด์ที่เราตั้งจุด position มี mission มีพันธกิจนะครับ มี vision วิสัยทัศน์ที่ชัดเจนนะครับ เขาต้องการคนลักษณะอย่างนี้ เขาต้องการสินค้า Product อย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดความมั่นใจ แล้วเกิดการแลกเปลี่ยนเงินกับคุณค่าของสินค้าขึ้นมานะครับ และแน่นอนเรามีการ set up ลำดับเป็นขั้นตอนนะครับว่า 1 เริ่มยังไง 2 เริ่มยังไง 3 เริ่มยังไง เราเอาเทคโนโลยีของทางสหรัฐอเมริกานะครับที่พิสูจน์แล้ว 5%ในกลุ่มคน 5% นะครับที่ทำงานแล้ว work สามารถที่จะแตะเงินระดับสเกลหลักล้านนะครับได้ไม่ยากโดยใช้ระบบในการที่จะ leverage ทุ่นแรง แล้วนำตัวเองถอดมาทีละนิด ให้ระบบทำงานแบบ auto นะครับ สนุกมาก ๆ เลยนะครับ เข้ามาที่ Line @พิทักษ์ AI นะครับ เราจะมีสัมมนาฟรีนะครับ ให้ทำความเข้าใจกันเลยว่า ระบบมันเดินเกมไปยังไง แล้วโลกตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะแล้วยังไง และถ้าเราไม่เปลี่ยน แน่นอนครับ คนอื่นที่พร้อมจะเปลี่ยนเขาก็จะแซงหน้าเรา และเข้าไปจับเม็ดเงินตรงนั้นนะครับ ครับหากพร้อมนะครับ ก็ทักเข้ามาที่ Line พิทักษ์ AI นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตกลับลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับห่างไกลจากโรคโควิดนะครับ และก็มีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ